ขออโหสิกรรม เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากคุณวรรณพรครับ คุณวรรณพรได้เล่าว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าห้าสี่ ย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะ เรามีแฟนคนหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วยกัน แต่พอมาช่วงหลังๆอ่ะ เราทะเลาะกันบ่อยมาก จนตัดสินใจแยกกันอยู่ แล้วก็แยกกันอยู่มาสักพักแล้ว วันหนึ่งอ่ะเราได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน เพื่อนอ่ะโทรมาบอกว่าแฟนเราอ่ะ ตายแล้วนะ เราก็ถามกลับด้วยความตกใจว่าเขาเป็นอะไรตาย เพื่อนบอกว่า รถคว่ำตายอ่ะตายคาที่เลย เราเองอ่ะทั้งงงและก็ตกใจ ทำอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่าวันก่อนที่เขาจะตายอ่ะ เขาโทรมาหาเรา โทรมาเพื่อบอกว่า เขาขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยทำกับเราแล้วก็ลูกเอาไว้ แต่ว่าเราอ่ะไม่ยอมรับคำขอโทษจากเขา เนื่องจากว่าเราโกรธและโมโหมาก ที่เขาอ่ะจะมาเอาลูกเราไปอยู่บ้านเขา แต่ว่าเราอ่ะไม่ยอม จนคุยกันไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วก็ทะเลาะกันรุนแรงมาก เราไม่นึกเลยว่านั่นน่ะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับเขา และเป็นคำขอโทษครั้งสุดท้ายจากเขาด้วย ที่งานสวดศพคืนแรกอ่ะ เราพาลูกไปฟังพระสวด พอเราไปถึงก็เข้าไปจุดธูป ซึ่งจริงๆแล้วตามพิธีอ่ะ เราควรจะต้องอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แต่ว่าเราอ่ะ อโหสิกรรมให้เขาไม่ได้จริงๆ ใจเราอ่ะยังโกรธแค้นเขาอยู่มาก จึงทำได้แค่ ปักธูปเอาไว้ แล้วก็เดินออกมา พอพระสวดเสร็จเราจึงขอตัวพาลูกๆกลับบ้านก่อน พอกลับถึงบ้าน ตอนที่เราจอดรถเสร็จกำลังจะเข้าบ้าน จู่ๆเราก็มีอาการเหมือนเป็นไข้ ตัวร้อนวูบวาบไปหมดทั้งตัว พอสักพักก็หนาวจนสั่น เลยเข้าบ้านไปหายาพารากิน คิดว่าเดี๋ยวก็คงจะดีขึ้นเอง แต่พอกินยาแล้วอะเช็ดตัวก็แล้วก็ยังไม่หาย ไม่ได้มีอาการดีขึ้นเลย ตัวเราเองแปลกใจว่าทำไมจู่ๆถึงเป็นไข้ขึ้นมาได้ พออาการมันเริ่มแย่ลงจนเรารู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้ว ก็เลยเรียกแม่มา แม่เราก็ถามอาการเรา เราก็เลยเล่าเรื่องต่างๆให้แม่ฟัง อยู่ๆอ่ะแม่ก็ลุกเดินไปเอาน้ำมนต์มาให้เราดื่มพร้อมกับเช็ดตัวให้เรา ไม่น่าเชื่อนะไข้เราอ่ะลดลงจนหายไปในทันทีเลย แล้วแม่ก็เดินไปที่ประตูอ่ะ แล้วก็ตะโกนขึ้นว่า ไปซะกลับไป อย่ามารบกวนเขา ต่างคนต่างอยู่ แล้วแม่ก็ปิดผ้าม่าน ปิดประตูหน้าต่างทุกบาน ด้วยความงงอ่ะเราก็เลยถามแม่ว่า แม่คุยกับใครอ่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอ แม่บอกว่า เขาอ่ะตามลูกมาไม่รู้ตัวเหรอ ยืนอยู่ที่ประตูเมื่อกี้ ใส่เสื้อสีเทา กางเกงยีนขายาว เราเนี่ยช็อกเลย เพราะว่าชุดนั้นน่ะเป็นชุดที่เขาใส่ตอนรดน้ำศพ และแม่รู้ได้ยังไง ทั้งๆที่แม่เราก็ไม่ได้ไปงานศพด้วย ตลอดช่วงงานศพอะเรานอนไม่ได้เลย เพราะว่าพอตกกลางคืนอะเราจะเป็นไข้ตลอด พอหลับตาก็จะเห็นแต่หน้าเขา ได้ยินเสียงเขาเรียกบ้าง ได้ยินเสียงเขาร้องไห้บ้างอะจนถึงวันเผาศพอะเรากับแม่ก็พาลูกไปงานศพเขานะ ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี จนกระทั่งสัปเหร่อจะจุดไฟ จู่ๆอ่ะลูกเราก็ร้องไห้ขึ้นมาเสียงดังมาก พร้อมกับบอกว่า อย่าเอาไฟไปใกล้ เดี๋ยวพ่อร้อน พ่อหนูร้องไห้แล้ว นาทีนั้นน่ะเราสงสารลูกมาก เลยพาลูกกลับบ้านก่อนดีกว่า เพราะไม่อยากให้ลูกเห็นภาพนั้น พอถึงบ้านน่ะ ลูกเราก็ยังไม่หยุดร้องเลย ลูกบอกว่าเห็นพ่อยืนร้องไห้อยู่ พ่อน่าสงสาร ทันทีที่ได้ยินแบบนั้นน่ะ เราก็ได้แต่ร้องไห้ น้ำตาไหลออกมาไม่หยุดเลย เพราะสงสารลูกจับใจ ได้แต่กอด แล้วก็ปลอบลูกที่ร้องไห้ไม่หยุดจนแกหลับไปในที่สุด เราก็พาลูกเข้าไปนอนในห้อง แล้วเราก็เผลอหลับไปด้วย ด้วยความที่เหนื่อย แล้วก็ไม่ค่อยได้นอนมาสองสามคืนติดแล้ว แต่หลับไปได้ไม่นานน่ะ เราก็ต้องตื่น เพราะถูกรบกวนด้วยกลิ่นเหม็นไหม้ เหมือนปิ้งย่างอะไรสักอย่างหนึ่งปะปนมากับกลิ่นธูป กลิ่นน้ำอบ ซึ่งฉุนมากๆ ทันทีที่ลืมตาขึ้นมา แล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง บวกกับบรรยากาศข้างนอกอ่ะ มันกำลังมืดสลัวสลัวเราอ่ะเห็นเงาคนที่ยืนอยู่ข้างนอก มองไม่เห็นหน้าตา แต่มันดำๆอ่ะเหมือนภาพย้อนแสง แต่เราเองอ่ะรู้ได้ทันทีเลย ว่าเป็นเขา ที่กำลังจ้องมองเรากับลูกอยู่ ตอนนั้นน่ะยอมรับเลยนะว่ากลัวมากๆ ใจสั่นแทบจะหยุดเต้นเลย แต่โชคดีที่แม่เปิดประตูเข้ามาพอดี มาปลุกให้ตื่นไปอาบน้ำได้แล้ว พอเขาได้ยินเสียงแม่ เขาก็หายไปเลย เท่านั้นแหละ เราอะคลานเข้าไปกอดแม่เลย กลัวมากจนร้องไห้ แม่เราอะเอาสายสิญจน์มาผูกแขน เรียกขวัญให้ทั้งเราและก็ลูกด้วย พอเช้ามาแม่ก็พาเราไปทำบุญที่วัด เข้าไปหาหลวงพ่อ ขอให้ท่านรดน้ำมนต์ให้เราหน่อย พอเข้าไปยังไม่ทันได้พูดอะไรสักคำเลย หลวงพ่อท่านก็พูดกับเราว่า ทำไมโยมไม่อโหสิกรรมให้เขาล่ะ ถ้าโยมยังอโหสิกรรมให้เขาไม่ได้ เขาก็จะตามโยมอยู่แบบนี้แหละ ตัดกรรมต่อกันซะ แล้วทำพิธีหย่าแบบโบราณ จะได้ต่างคนต่างอยู่ เราก็อึ้งเลยที่หลวงพ่อรู้ว่าเราไม่ยอมอโหสิกรรมให้เขา เพราะว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลย นอกจากตัวเราเอง หลังจากที่หลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ ท่านก็ให้เตรียมของมาทำพิธีหย่าระหว่างคนเป็นกับคนตาย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่เราอ่ะไม่เชื่อ จึงไม่ได้ไปทำพิธีตามที่หลวงพ่อบอก หลังจากวันนั้นน่ะเราก็เจอเขาบ่อยมาก บ่อยจนไม่เป็นอันจะทำงานทำการเลย แม้กระทั่งเพื่อนๆเราคนใกล้ตัวเรานะ เจอเขาหมดเลย บางคนน่ะแค่ยืนใกล้เรายังไม่ได้เลย ขนลุกวาบไปทั้งตัว บางคนน่ะถึงขั้นได้ยินเป็นเสียงเลยนะ จนหลายๆคนน่ะกลัว แล้วก็ไม่กล้าจะเข้าใกล้เราเลย มีอยู่วันหนึ่งอ่ะเพื่อนเราชื่อวิว เขามาขอค้างที่บ้านด้วย เพราะมางานเลี้ยงดึกใกล้ๆบ้านเรา เราก็เลยให้มันนอนในห้องด้วย คืนนั้นน่ะก็ต่างคนต่างนอนหลับดี แล้วเราเองก็ต้องตกใจตื่น เพราะวิวอ่ะร้องกรีดเสียงดังลั่นบ้านเลย เรารีบลุกไปดู เปิดไฟมองหาวิว กลับเห็นว่าวิวอ่ะลงไปนั่งอยู่ที่พื้นข้างๆเตียง เราเองก็รีบเข้าไปถามว่า แก แกเป็นอะไรอ่ะใจเย็นๆวิวก็ไม่ตอบ ได้แต่เอามือปิดหน้า แล้วก็ร้องไห้อย่างเดียว ทั้งแม่เราทั้งลูกเราอ่ะเข้ามาดู แล้วพากันปลอบวิวอยู่นาน จนเกือบเช้าเลย พอวิวหายกลัว วิวก็เล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นน่ะนอนหลับอยู่ แล้วก็อยู่ดีๆอ่ะได้กลิ่นเหม็นเน่า แรงมากๆ เลยยื่นมือไปเรียกแก จะถามว่าได้กลิ่นอะไรไหม แต่มือกลับไปจับถูกบางอย่างที่เย็น เย็นมากๆ เลยหันไปดู กลับเห็นเงาคนนอนอยู่ คั่นกลางระหว่างแกกับเรา และเงานั้นน่ะก็กอดแกอยู่ ก็เลยตกใจร้องลั่นบ้าน พอฟังจบอะใจหนึ่งเราก็กลัว แต่ใจหนึ่งอะเราก็โมโห แต่ว่ามันมีความโมโหอยู่ในนั้นมากกว่า เพราะว่าตัวเองอะโดนหลอกยังไม่พอ ยังจะหลอกคนอื่นอีกด้วย เราเลยเดินไปเอาธูปมาจุดหนึ่งดอก แล้วเดินออกไปข้างนอกบ้าน ไปนั่งตรงใต้ต้นไม้ข้างบ้าน แล้วพูดคนเดียวว่า ถ้าไม่ต่างคนต่างอยู่อะและยังจะตามหลอกหลอนกันอยู่แบบเนี้ย บุญก็ไม่ต้องเอา ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู พูดเสร็จ เราก็ปักธูปที่โคนต้นไม้แล้วก็เดินเข้าบ้าน เช้าวันรุ่งขึ้นน่ะพอแม่เรารู้เรื่อง แม่เราก็บอกว่าทนไม่ไหวแล้วไปหาเตรียมซื้อของ ไปทำพิธีตามที่หลวงพ่อเคยบอกเอาไว้ แล้วบังคับเราอ่ะ ให้ไปหาหลวงพ่อ พอทำพิธีเสร็จอ่ะ หลวงพ่อก็บอกว่าที่เขาตามโยมมาเนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะมาขออโหสิกรรม ถ้าไม่อโหสิกรรมให้อ่ะวิญญาณเขาก็จะไปไหนไม่ได้ บวกกับว่าเขาอ่ะห่วงลูกห่วงเมียด้วย ยิ่งไม่ยอมไปไหนใหญ่เลยวนเวียนอยู่กับจิตสำนึกสุดท้ายก่อนตายอ่ะ เราก็เถียงว่า แล้วทำไมตอนเป็นคนถึงไม่สำนึกไม่อยู่ดูแลลูกเมีย จะมาดูแลมาสำนึกอะไรตอนนี้ตอนที่ตายไปแล้วเนี่ยนะ หลวงพ่อจึงบอกว่า ตอนเป็นคนน่ะกิเลสสิ่งยั่วยุมันเยอะ ไม่สำนึกหรอก แต่พอตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะย้อนคิดรู้จักผิดชอบชั่วดีทุกอย่างเอง แต่มันก็สายไปซะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขามีฤทธิ์มากเนี่ยเพราะว่าเขาอะมาตายตอนวันพระใหญ่วันอังคาร ซึ่งเป็นวันที่แข็งมาก แล้วเขาก็ยังมาตายก่อนถึงคาดซะด้วย เขาเลยยังวนเวียนอยู่กับคนที่เขารักและห่วงที่สุด ก็คือโยมและก็ลูก เมื่อได้ยินว่าเขาตายก่อนถึงคาดแบบนั้น เราก็คิดได้ทันทีเลยว่าที่เขาตายอ่ะอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุ และเราอ่ะก็เกิดสงสารวิญญาณเขา จึงทำบุญให้เขาบ่อยขึ้นหลังจากนั้น และตั้งจิตอโหสิกรรมให้แก่เขา จากนั้นมาเราก็ไม่เจอเขาอีกเลย มีเพียงฝันเห็นบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้นเอง แต่เราอะยังรู้สึกว่าเขาอะวนเวียนอยู่กับเราและก็ลูก เพียงแค่ไม่ปรากฏตัวให้เห็นเท่านั้นเอง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสำหรับการติดตาม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ